เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ถ้าอยากรู้เคล็ดลับ เราจะพาไปสำรวจ The Laws of Success หนังสือระดับตำนานที่รวมกฎทอง สกัดจากประสบการณ์จริงของคนสำเร็จทั่วโลก ฟังแล้วสิ่งที่จะได้ ไม่ใช่แค่แนวคิดแต่เป็นแผนที่นำทางชีวิต สู่ความสำเร็จที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินความสัมพันธ์ หรือความสุขที่แท้จริง สารบัญฉบับย่อมาให้แล้ว หนึ่ง กฎแห่งความมุ่งมั่นอันแรงกล้า เป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้น สอง กฎแห่งความเชื่อมั่นในตนเอง ศรัทธาในตัวเองพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ สาม กฎแห่งการออม วินัยทางการเงินสร้างความมั่นคงในระยะยาว สี่ กฎแห่งความคิดริเริ่ม กล้าคิดกล้าทำนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ห้า กฎแห่งจินตนาการ พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์เปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง หก กฎแห่งความกระตือรือร้น แรงบันดาลใจที่มีที่ไม่สิ้นสุด พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราจะพาไปเจาะลึกแต่ละกฎ ขอเริ่มต้นด้วยกฎข้อแรก กฎแห่งความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หนึ่ง กฎแห่งความมุ่งมั่นอันแรงกล้า เป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้น เคยไหม ตั้งใจทำอะไรสักอย่างแต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันเสียที นั่นอาจเป็นเพราะเราขาดความมุ่งมั่นอันแรงกล้า หนังสือเล่มนี้บอกว่าความมุ่งมั่นไม่ใช่แค่ความตั้งใจธรรมดา แต่ต้องแรงกล้า ขนาดที่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้ แล้วจะสร้างความมุ่งมั่นแบบนี้ได้ยังไง เริ่มจากเป้าหมายที่ชัดเจน หลายคนใช้ชีวิตไปวันๆไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ผลก็คือเดินวนไปวนมาไม่ไปไหนสักที เป้าหมายที่ชัดเจนเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิต ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ลองนึกภาพว่าเราอยากไปเที่ยวทะเลแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เหมือนขับรถไปเรื่อยๆ อาจจะหลงทางหรือไปจบที่อื่นแทน แต่ถ้าเรารู้ว่าอยากไปภูเก็ต เราก็จะวางแผนเส้นทาง หาข้อมูลที่พักเตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกเดินทางได้อย่างมั่นใจ เช่นเดียวกับชีวิตถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเราก็จะสามารถวางแผน วางกลยุทธ์และลงมือทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีนี้ถามว่าจะตั้งเป้าหมายยังไงให้ชัดเจน ลองถามตัวเองดูว่า อะไรคือสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดในชีวิต อยากรวย อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากมีสุขภาพที่ดี เมื่อได้คำตอบแล้ว ให้เขียนมันลงไป จากนั้นลองนึกภาพว่าเมื่อเราบรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว ชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกอย่างไรบ้าง คนรอบข้างเป็นอย่างไร อาศัยอยู่ที่ไหน สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร ผู้คนจะพูดถึงคุณว่าอย่างไร ยิ่งเราเห็นภาพชัดเจนเท่าไรความมุ่งมั่นของเราก็จะยิ่งแรงกล้าขึ้นเท่านั้น เมื่อนั้นไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเราก็จะไม่ยอมแพ้ หัวใจหลักของบทนี้คือ ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญสู่ความสำเร็จ เป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของความมุ่งมั่น การเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จช่วยเสริมสร้างความมุ่งมั่น สอง กฎแห่งความเชื่อมั่นในตนเอง ศรัทธาในตัวเองพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ ถ้าเปรียบชีวิตเป็นเหมือนรถ ความมุ่งมั่นก็เหมือนน้ำมัน แต่ถ้ารถไม่มีคนขับก็คงไปไหนไม่ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง ต่อให้มีความมุ่งมั่นแค่ไหน ก็อาจไม่กล้าลงมือทำอะไรสักอย่าง ความเชื่อมั่นในตนเองคือ ความศรัทธาในความสามารถของตัวเอง เชื่อว่าเราทำได้ เราเก่งพอ เราคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิต คนที่มีความเชื่อมั่นจะกล้าตัดสินใจ กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย กล้าที่จะล้มเหลว และกล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ในทางกลับกันคนที่ขาดความเชื่อมั่น มักจะลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ กลัวความล้มเหลว จนไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย แล้วเราจะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้บอกว่า ให้เริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อนเลย ยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง หลายคนมัวแต่จมอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง จนลืมมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ลองเปลี่ยนมุมมองดูสิ มองข้อเสียเป็นโอกาสในการพัฒนาให้ดีขึ้น แทนที่จะเป็นจุดอ่อนที่ต้องปกปิดแล้วไม่ได้พัฒนาอะไรเลย ยกตัวอย่าง ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่ง แทนที่จะหลีกเลี่ยงการพูดในที่สาธารณะลองฝึกฝนทักษะการพูดให้มากขึ้น อาจจะเริ่มจากการพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือเข้าร่วมกลุ่มฝึกการพูด นอกจากการยอมรับตัวเองแล้ว การตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำให้สำเร็จ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้ เมื่อเราทำอะไรสำเร็จแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็จะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และเมื่อความรู้สึกดีๆเหล่านี้สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ความเชื่อมั่นในตัวเองก็จะเพิ่มขึ้นตาม หัวใจหลักของบทนี้คือ ความเชื่อมั่นในตนเองคือรากฐานสำคัญของความสำเร็จ การยอมรับตัวเองทั้งข้อดีและข้อเสียเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเชื่อมั่น การตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำให้สำเร็จช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่น ที่สำคัญคือความสม่ำเสมอในทุกๆวัน สะสมสิ่งเล็กๆ จนกลายเป็นตัวคุณที่ยิ่งใหญ่ได้ สาม กฎแห่งการออม วินัยทางการเงินสร้างความมั่นคงในระยะยาว หลายคนใฝ่ฝันอยากรวยอยากมีอิสรภาพทางการเงินแต่พอเงินเดือนออกก็ใช้จ่ายหมดเกลี้ยงไม่เคยมีเงินเก็บ หนังสือเล่มนี้บอกว่าการมีเงินเก็บไม่ใช่เรื่องของโชค หรือรายได้เยอะ แต่เป็นเรื่องของวินัย ลองนึกภาพว่าเราปลูกต้นไม้ ถ้าเรารดน้ำ ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดี ต้นไม้ก็จะเติบโตแตกใบออกดอกออกผลให้เราเก็บกิน เงินเก็บก็เหมือนกัน ถ้าเราเก็บออมอย่างสม่ำเสมอเงินก็จะงอกเงยสร้างความมั่นคงให้เราในระยะยาว แล้วเราจะเริ่มออมเงินอย่างไร เริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายก่อนเลย เพื่อให้เรารู้ว่า เงินของเราเข้ามาเท่าไรออกไปเท่าไรและออกไปกับอะไรบ้าง เมื่อเรารู้แล้วว่า เราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง เราก็จะสามารถตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ ยกตัวอย่างเช่นค่ากาแฟแก้วละร้อยทุกเช้าอาจจะเปลี่ยนมาชงกาแฟเองที่บ้าน หรือค่าสมัครสมาชิกฟิตเนส ที่ไม่เคยได้ไปออกกำลังกายก็อาจจะยกเลิกไปก่อน เมื่อเราตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว เราก็จะสามารถแบ่งเงินออมออกมาได้ หนังสือเล่มนี้แนะนำให้แบ่งเงินออมอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ถ้าเราสามารถออมได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดี เงินออมนี้ เราควรนำไปลงทุน เพื่อให้เงินงอกเงย การลงทุนมีหลายรูปแบบเช่นฝากประจำซื้อหุ้น หรือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การเลือกลงทุนแบบไหนขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เรารับได้และเป้าหมายทางการเงินของเรา แต่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เลยทันทีคือ ลงทุนในตัวเอง สี่กฎแห่งความคิดริเริ่ม กล้าคิดกล้าทำนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการย่ำอยู่กับที่อาจหมายถึงการถอยหลัง หนังสือเล่มนี้บอกว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จเราต้องกล้าที่จะริเริ่ม ความคิดริเริ่มคือการกล้าที่จะคิดต่างคิดนอกกรอบ ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ หรือวิธีการเดิมๆ คนที่มีความคิดริเริ่มจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ ลองนึกถึง สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple เขาไม่ได้ประดิษฐ์คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ แต่เขามีความคิดริเริ่มที่จะทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้ใช้งานง่ายสะดวกและสวยงาม ผลลัพธ์คือ iPhone ที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล แล้วเราจะพัฒนาความคิดริเริ่มได้อย่างไร เริ่มจากการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่ว่าจะมาจากเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือแม้แต่คู่แข่ง หลายครั้งไอเดียดีๆมักเกิดจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นอกจากนี้การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ลองอ่านหนังสือฟัง พอดแคสต์ หรือเข้าร่วม เวิร์กช็อป ในสาขาที่เราสนใจ ใครจะรู้อาจจะจุดประกายไอเดียใหม่ๆให้เราได้ และที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ อย่ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำ เพราะไอเดียที่ดีที่สุดก็ไม่มีค่าอะไรถ้าไม่ได้ถูกนำมาใช้จริง กล้าที่จะลองผิดลองถูกกล้าที่จะล้มเหลว และกล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด เพราะทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ หัวใจหลักของบทนี้คือ ความคิดริเริ่มคือกุญแจสำคัญในการสร้างโอกาสใหม่ๆ การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ การลงมือทำสำคัญที่สุด ห้า กฎแห่งจินตนาการ พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์เปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง ถ้าความคิดริเริ่มคือการจุดประกาย จินตนาการ ก็คือเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟลุกโชน หนังสือเล่มนี้บอกว่าจินตนาการคือพลังวิเศษที่สามารถเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริงได้ จินตนาการไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันแต่เป็นความสามารถในการสร้างภาพในใจ มองเห็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง คนที่มีจินตนาการจะมองเห็นความเป็นไปได้ที่หลากหลายคิดค้นสิ่งใหม่ๆ และสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ยกตัวอย่าง วอลต์ ดิสนีย์ ผู้สร้างสวนสนุกระดับโลก เขาไม่ได้แค่สร้างเครื่องเล่นแต่เขาสร้างโลกแห่ง จินตนาการที่ทำให้ผู้คนหลุดไปสู่โลกแห่งความฝัน แล้วเราจะพัฒนาจินตนาการได้อย่างไร เริ่มจากการปลดปล่อยความคิดของเราให้เป็นอิสระ อย่ากลัวที่จะคิดอะไรแปลกๆหรือแตกต่าง ลองจินตนาการว่าถ้าเราสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกนี้เราจะทำอะไร เราจะสร้างอะไร เราจะเป็นใคร การอ่านหนังสือ หรือดูภาพยนตร์แนวแฟนตาซี หรือวิทยาศาสตร์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นจินตนาการ เรื่องราวเหล่านี้จะพาเราไปสู่โลกที่ไม่คุ้นเคยเปิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้เราเห็นว่าอะไรก็เป็นไปได้ และที่สำคัญที่สุดคือการลงมือสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปเขียนนิยายแต่งเพลง หรือทำอาหาร การลงมือทำจะช่วยให้จินตนาการของเรามีชีวิตขึ้นมาและกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ หัวใจหลักของบทนี้คือ จินตนาการคือพลังที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การปลดปล่อยความคิดและการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ช่วยกระตุ้นจินตนาการ การลงมืออย่างสร้างสรรค์เปลี่ยนจินตนาการให้เป็นความจริง หก กฎแห่งความกระตือรือร้น แรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุด เคยไหม มีบางวันที่ตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อย ไม่มีแรงจะทำอะไร หนังสือเล่มนี้บอกว่าความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่ถ้าปล่อยให้ความรู้สึกนี้ครอบงำ ก็อาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตได้ ความกระตือรือร้นคือพลังงานบวกที่ทำให้เรามีชีวิตชีวามีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ คนที่มีความกระตือรือร้น จะมองโลกในแง่ดี มองเห็นโอกาสมากกว่า อุปสรรคและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ในทางกลับกันคนที่ขาดความกระตือรือร้น มักจะมองโลกในแง่ร้าย หมดไฟในการทำงานและยอมแพ้ต่ออุปสรรคได้ง่าย แล้วเราจะสร้างความกระตือรือร้นได้อย่างไร เริ่มจากการดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้เรามีพลังงานในการทำสิ่งต่างๆ นอกจากนี้การทำในสิ่งที่รักก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ช่วยเติมไฟให้ชีวิต ลองหากิจกรรมที่เราชอบทำอาจจะเป็นการเล่นดนตรีวาดรูปหรือเล่นกีฬา เมื่อเราทำในสิ่งที่รักเราจะรู้สึกมีความสุขและมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต และสุดท้ายอย่าลืม ให้กำลังใจตัวเอง ทุกครั้งที่ทำอะไรสำเร็จแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม การให้กำลังใจตัวเองจะช่วยให้เรามีความมั่นใจ และมีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆต่อไป หัวใจหลักของบทนี้คือ ความกระตือรือร้นคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในชีวิต การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นพื้นฐานของความกระตือรือร้น การทำในสิ่งที่รักช่วยเติมไฟให้ชีวิต การให้กำลังใจตัวเองสร้างความมั่นใจและความกระตือรือร้น และนี่คือบทสรุปของหนังสือ The Laws of Success กฎทองที่เราสรุปให้ฟังในวันนี้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่นำไปใช้ได้จริง จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นความเชื่อ วินัยการคิดริเริ่มจินตนาการ และความกระตือรือร้น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้หมดหวังหรือหลงทาง ลองกลับมาทบทวนกฎเหล่านี้ดู ขอให้คุณนำกฎเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความสำเร็จในแบบของคุณเอง ขอบคุณที่ติดตาม สรุปสั้น หากมีข้อคิดเห็นหรืออยากให้เราสรุปหนังสือเล่มไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ